หนึ่งสองสามลุย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชารัตน์บุตรศรีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเครื่องบินกันนะคะ
อ่าอุปกรณ์
อุปกรณ์ที่ใช้มี ขวด ขวดน้ำหนึ่งขวด
อืม
แกนกระดาษทิชชู่ที่หมดสอง
อืม
สาม กาวตาช้าง
yeah
สี่ คัตเตอร์
คัตเตอร์
ห้า ดินสอ หก ไม้บรรทัด เจ็ด ฟิวเจอร์บอร์ด
อืมแล้วอันนี้คือโจทย์โจทย์ที่เราได้รับคืออะไรคะ
เครื่องบิน
เครื่องบินเล็กหรือเครื่องบินใหญ่
เครื่องบินใหญ่
<laughs> มันใหญ่ยังไง
มัน
<laughs>
นี่นะคะ ก่อน ก่อนจากแรกเรา เราจะต้องมาตัดฟิวเจอร์บอร์ดกันก่อน
อ่า
คน
คือหนูต้องวาดก่อนไม่ใช่เหรอ
ต้องวาดด้วยเหรอ
ต้องวาดก่อนเนี่ย
หนูวาดยัง หนูวาดได้เป็นแม่ แม่
<laughs> แบบนี้
แมว
เฮ้ยมันตัดออกไม่ได้เลยเนี่ย
แม่ช่วยวาดหน่อย อันนี้คือผู้ช่วย
อ๋อนี่คือผู้ช่วยนะนี่ action
นี่นะคะทุกคน แล้วก็ตัดประมาณนี้ได้เลย
ตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างแล้วลูก
เราได้ตัวนี้นะคะ
เขาได้ว่าปีกไหม
ปีก
คิดว่าปีกไหม
ปีก
แล้วเราจะทำเป็นลักษณะไหนดี
แล้ว
ขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวมันคมเดี๋ยวมันคมเดี๋ยวเดี๋ยวป้าช่วยทำแค่บอกก่อน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็กรีดตรงนี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมกรีดใช่ไหมแล้วก็เสียบเสียบเข้าไปถูกต้องไหมอ่าแล้วนี่แม่จ๋ากำลังทำ
ผู้ช่วยไวๆหน่อยจ้า
นี่กำลังทำอะไรนะ
จะติดปีก อยากจะติดปีก
ทำหางอยู่
งานจะติดปีกอ่ะ อันนี้คือหน้าต่างเหรอ
<laughs> มีหน้าต่างด้วยเหรอ
เอ้า ก็เครื่องบินต้องมีหน้าต่าง
<laughs>
อันนี้ของเพื่อนไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
ทั้งหมดนี่คือของเพื่อน ยกเว้นอันนี้ อันนี้ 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 ที่เหลือของเพื่อนหมดเลย
อืมอุปกรณ์ที่ได้มาคือเพื่อนให้มา
ชื่อนั้น
อืมเชิญนัน
ชื่อ ชื่อนั้นให้เฉพาะคน คนที่จะทำเดี่ยว
บอกเชอร์ไป subscribe ช่องหนูยังฮะ
<laughs> ยัง
บอกเชอร์สิบอกเชอร์ subscribe ห้องหนูด้วยไอยช่องหนูด้วย
ไม่ใช่ห้อง
เออ
ช่อง ไม่ใช่ลอกช่อง
ทำไมอยู่ๆเหมือนแม่ทำเองวะ
อือหือ
ฮะ
อ๋อ ยังไม่มีอะไรทำเลยอยากจะติดปีกอะ
อ๋อ
การบ้าน
ไม่ใช่การบ้านอยากทำวันวันวันไหนก็ได้
อ้าว แล้วเธอก็หลอกฉันกับแม่มาทำวันนี้
อืม
โอ้โห แสบจริง
เหมือน เหมือนรู้ว่าพรุ่งนี้แม่จะกลับบ้านดึกอะไรแบบ
อืมหลังจากนี้ก็ไม่ว่างแล้ว ทำงานกันค่ะ
หนึ่งอาทิตย์
พวกฉันก็มีงานทำกันนะคะ จะมาช่วยเธออย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ก็เลยรู้ไงว่าว่าพวกเธอจะกลับดึกกัน
อืม
ต่อไปเอาละที่นะ
พรุ่งนี้ฉันจะไปรดน้ำต้นไม้
อิจฉาคนที่ไปบ้านวันสวน เอาแอร์กลับกลับมาด้วยได้ป่ะ
ติดใหม่
อยากได้อ่ะ
ติดใหม่อะ
มันร้อน
เราต้องติดยังไงเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยเหรอ
ปีกใช่ไหม
ใช่เราต้องตัดเป็นสี่เหลี่ยมไหม
ปีก ปีกอย่างนี้ก็ได้นะคือแบบว่าของเด็กอ่ะมันใช้ด้วยความสวยงามไง ใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า อาจจะ
เอออย่างนี้ก็ได้นะ
เออเนี่ยได้ได้ไหม
ได้เลย
อ่าแต่แต่ปีกตรงเนี้ยต้องกรีดแล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะ
ทำทำ
กาวตาช้าง
ทำตัด อ่าเราจะเริ่มจากไหนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่กรีดให้แล้วเดี๋ยวหนูเป็นคน บีบ บีบปิดช่องโอเคไหม
ปิดปิดช่องของอะไร
อ่ะกรีดเลยป๊าป๊ากรีดเลยกรีดไม่เป็น
อ่ะ
ในตอนนี้เราก็มีผู้ช่วยอีกคนนะคะ <laughs> มีผู้ช่วยด้วยกันสองท่าน ขั้นตอนพวกนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำ
ใช่มันอันตรายลูก
ถ้าเด็กจะจะทำต้องให้ผู้ผู้ใหญ่ช่วยด้วย
ตาก็มองไม่เห็น
ใส่แว่น
เออ เออไม่ใส่แว่น
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
จบไหม ขอเสียบ
อืม แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน ตำแหน่งไหนวะ
ให้มันเท่าๆกันนะ เข้าใจบ่
โอเค นี่ แล้วหนูก็หยอดกาวลูกอ่ะหนูหยอดกาวก่อน
หยอดกาวไปตรงไหนอะ
จริงๆไม่ต้องหยอดก็ได้
ไม่แปะแปะ อย่างนี้ ให้เขาได้ทำ
เออ เธอกาวมันหก
หนูก็อย่าให้พี่ส
เธอบีบรอ
ิ
อ่ะแล้วหนูมาหยอดฝั่งนี้ หนูหยอดอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห กลัวเปื้อน พอ อ่ะโอเคปีกอ่ะ ไอ หางอ่ะหนูสามารถแปะได้เลยหางอ่ะ
เธอดูดิมันติดอะ
เออเดี๋ยวค่อยเนี้ย
ฮะ
อ่ะ
กระดาษทิชชู่
อย่ากลัวเลอะสิ อืม พอแล้ว อ่ะวางประกบลูก โอเค
กลิ่นกาวยังอยู่ครบ
อ่ะตอนนี้เราได้อะไรมาแล้วบ้าง
ได้
บอกเพื่อนๆหน่อยสิตอนนี้เรามีอะไรบ้าง
ปีก
มีขวดน้ำ
ไม่เธอมันเลอะ
กาวกาว
มันเลอะ
เธอบีบเยอะไงฝั่งเธอบีบ ไม่เป็นไร เออ
ติดสติกเกอร์เอา
เออ
เหรอ
เธอ
อยู่ข้างในไม่เป็นไร
เธอบีบเยอะไงจริงๆอะบีบบีบบีบนิดเดียว
มันอยู่ข้างล่างไง มันไม่ได้อยู่ข้างบน
อ่ะตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างได้ตัวลำมาใช่ไหม ได้ตัวลำได้ปีกแล้วอ่ะหนูหนูเป็นคนพูดสิลูก
ได้ตัวลำได้ตัวปีกมาเยี่ยว
เออแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะมีอะไร
กลัวเปื้อนทำไมเรายังไม่เปื้อนเลย
เออ
หาง
หางอ่ะไหนไหนติดหางให้ให้เพื่อนๆดูสิ
จะหยิบกาวมันหยิบไม่ได้
ติดมือแล้วกาว
อืม
นี่ ติดตรงนี้ตรงนี้นะ
อืม
กลมๆกลมไม่ใช่กลมๆตรงนั้นกลมข้างนอกข้างนอกเออ พอฝั่งนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่ง เอออ่ะเธอ แปะแปะแปะ เออ นั่นแหละ
เออมันติด มันติดนิ้วโป้
เธออย่าบีบดิ เธออย่าบีบสิ
ง
โอ้โห
เอออย่าไปบีบอย่าสิ
คือจะทำได้ไหมเนี่ย ฮะ อ่ะ แล้วไงต่อ
หน้าต่าง หน้าต่างต้องมีไหมอะ
ไม่ต้องมี
ติดติ๊กเกอร์
ล้อ
ล้อ
อ่ะ ล้อหนูจะติดแบบไหนอ่ะ
ติดไหน
ยังไง คือหนูทำแล้วหนูกลัวเลอะไงลูก มันเลยกลายออกมาแบบว่าไม่สวย อันนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ กดตรงนี้ กดกาวใส่ตรงนี้ลูก
อืม
จับดีๆ จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ พอ แล้วเวลาวางกาวก็วางอย่างนี้ นี่ นี่ อย่างนี้
อ้าวไม่ใช่
จะทำยังไงอ่ะ
ไม่เหรอ เออหนูไม่ทำล่ะ
เออ จริงๆหนูต้องทำเองนะ เนี่ย อย่างบีบอย่างอะไรอย่างเงี้ย หนูต้องทำเอง มันก็เลอะกันหมดนะ
น่าจะแต่ฉันเลอะเยอะสุดเลยอะ
ฉันก็รู้เนี่ยเห็นไหม มันล้างออกอ่ะ
อ๋อ
ฉันก็เคยแคะจนออกเลย
อย่าไปแคะลูกนะมันบาป
อย่างนี้ใช่ไหม
ติดกาว
ยอมเนี่ยสองฝั่ง
พอพอ
โอ้อย่าบีบอย่างนั้นสิบีบให้ลงมาอย่างนี้
เยอะไป พอแล้วอีกฝั่งหนึ่ง พอ อ่ะ แล้วหนูวาง หนูอยากได้ตำแหน่งอะไร เร็ว อืม พอ กดนิดนึง กดไว้ อืม กดไว้จนกว่าจะนับหนึ่งถึงร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม
สองสามเริ่ม
นี่นะคะทุกคนแล้วก็ติดตรงปีกนะคะอย่างนี้เลย
ไม่ตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างละ
เราได้ปีกล้อหาง
อืม อืม
แล้วเราก็จะมาติดสติกเกอร์
อ่า
เอาซองไหนดีก่อนนะ
สติกเกอร์อะไรเนี่ย
อันนี้ดีกว่า
สติกเกอร์อะไร
สติกเกอร์ซองสุ่ม
ก็ซองสุ่ม อ๋อเขามีกล่องจุ่มใช่ไหม
ทำเอง
อ๋ออันนี้ซองสุ่ม
ซองสุ่มทำเอง
แปะให้
แปะสติกเกอร์ลงไป นี่นะคะแล้วก็จะมาแกะกันเลย กรรไกรกรรไกรอะ กรรไกร กรรไกรฉัน
ก่อน
นี่นะคะทุกคน อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ มีปีก มี ล้อ
อ่า
มี มีหาง
อ่า
แล้วเราก็ติดสติกเกอร์เพิ่มเติมไปได้นะคะ
โอ้
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฝากช่องไหมฝากช่องไหม
ฝากช่อง Thirak Channel ด้วยค่ะ
สวัสดีด้วยค่ะ
ไปล้างมือ